กำไรได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ตลาดต้องทำอะไรเราไม่ได้เห็นไหมครับนี่นี่คือรูปแบบการ take profit ไว้นะครับ แต่หัวใจสำคัญคือกำไรได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ตลาดต้องทำอะไรเราไม่ได้เห็นไหมครับนี่นี่คือรูปแบบการเทรดที่ถูกต้องนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็มาสรุปกันให้ดูว่า ผลรายละเอียดมันเป็นยังไง จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะในไลฟ์แต่ว่าผมตัดมาเฉพาะบางส่วน เพราะว่าจริงๆมันถ้าเราจะไม่ก็กลับมาพบกับ
Oversold แล้ว น้อยดี ถูกป่ะ เพราะว่า ถูกป่ะเมื่อกี้คุณเปิด short แล้ว แล้วก็วาง cut พี่แมนผม cut ตรงไหนดีอะไส้หรือเนื้อ เนื้อก็ได้ น้อยดี ถูกป่ะ เพราะว่าถ้ามันเดี๋ยวลงมา oversold ก็ค่อยเลื่อนมา พอเลื่อนมาคราวเนี้ย มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะ ก็แค่นั้นเอง เนี่ยเข้าใจอย่างวิธีการมันคือมันสำคัญที่วิธีการถ้าวิธีการวิธีการคุณถูกตลาดทำอะไรคุณไม่ได้หรอก แต่ นี่ไงเลื่อนมา oversold แล้วพี่แมนว่ามันจะดีดไหมไม่รู้ take ก่อนดีไหมพี่แมน อยาก take ก็ take ไป ถ้าพอใจก็ take ถ้าไม่พอใจเลื่อนจุด cut มาไว้ที่ทุน แล้วมันลงมันจะลงได้ขนาดไหนพี่แมน ก็ลงยาวเลยแหละ ถ้าลงเนี่ย ถูกไหม
อ่ะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับไลฟ์ที่ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทองคำนะจังหวะเมื่อคืนของทองคำเราก็มีการเล่นแล้วก็บอกว่าให้เปิด short ตรงโซนนี้นะครับ โดยการวาง cut ไว้ที่จุดนี้ หลังจากนั้นทองคำก็มีการเลี้ยวลงมานะครับ sto ลงมา oversold ของ time frame เล็ก ผมก็เลยบอกว่าโดยเจตนารมณ์จริง ๆ เรากะกินคำใหญ่ เรากะกินคำยาว ดังนั้นเนี่ยการที่มันลงมา oversold มันเป็นแค่ คำเล็กๆ ดังนั้นถ้าเราจะไม่กินตรงคำเล็กนี้เราให้เลื่อนจุด cut มาไว้ที่ทุน หลังจากนั้นเราจะอุ่นใจขึ้นครับ เพราะว่าตลาดนับจากตรงนี้ไปตลาดจะทำอะไรเราไม่ได้ มีแค่เสมอกับชนะเท่านั้น เห็นไหมครับ รูปแบบการวางแผนในการเทรดมันจะเป็นแบบนี้ และหลังจากนั้นมันก็ลงมาตาม แต่เราต้องรู้ด้วยไงว่าพอเราเข้าแล้วแผนของเราคือเราจะเอาลงไปขนาดไหน ความลึกลงไปขนาดไหน มันก็เลยลงมาอย่างที่เห็นนี่ ทองคำตอนนี้ก็ลงมาอย่างที่เห็นนะครับ ก็ลงมาตรงนี้ ถ้าไปดูบน time frame สามสิบ นาทีก็คือ อมันก็ลงมา oversold หนึ่งเที่ยวตามที่เราอยากได้นะครับ นี่ก็คือจุดที่เราอยากให้ สามสิบ นาทีลงมา oversold แล้วก็เนี่ยคาดหวังลงมาประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะส่งต่อการเสียทรงของ time frame อื่นด้วยนะครับ ก็เท่าที่เห็นถ้าเมื่อวานเราเปิด short ตรงบริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มันลงมาตรงโซน หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ก็เท่ากับว่าเราได้ไป สามสิบ เหรียญ จากเมื่อคืนนี้ ถ้าเรานั่งเฝ้าหรือเรา take ตั้งเป้าในการ take profit ไว้นะครับ แต่หัวใจสำคัญคือกำไรได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ตลาดต้องทำอะไรเราไม่ได้เห็นไหมครับนี่นี่คือรูปแบบการเทรดที่ถูกต้องนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็มาสรุปกัน